เจอกับน้องไข่ต้ม เอฟ ซี ตัวตึงนะครับ ไง <laughs> เอฟ ซี วู้ เคเค ไป
ฉันอยากใส่กระเป๋า
ไปเล่นไปเล่นด่านกัน ใส่กระเป๋ารีบๆเร็วบ๊อบเดี๋ยวฉันกับ น้องไข่ต้มไปด้วย พวกชื่อย่อก็คือ เค ที น้องไข่ต้มที่บัวก็คือ เพื่อนในห้องอ่ะ ใจเปล่าดึงดึงดึง บอสน่ะเอาลูกโป่งมาทำไมเนี่ยบ๊อบฉันลงไปก่อนนะ
รอฉันก่อนดิ
เอานายก็ไม่ต้องแต่งสิ
โอ้
ไปเร็วอย่าโกรธนะ บ๊อบนายเห็นไข่ต้มไหมเนี่ยมันวิ่งตามฉันเนี่ย
เห็น โอ้ย ฉันล้ม นายไม่รอฉันน่ะ
ก็ฉันวิ่งวนอยู่รอนายนี่ไง บอสทำไมฉันวิ่งอย่างนี้
นายรอแต่พี่ไข่ต้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอมบี้หนีก่อน หยุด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  น่าตายเหรอ ใครตาย
ใครก็ไม่รู้
อ้าว เขาเสียสละให้นายบอสไปเร็ว กระโดดมาเลยนายยังโหดกว่าฉันนี่ อ้าวฉันไม่รู้อ่ะไข่ต้มหายไปไหนแล้วอ่ะอ้าวนั่นไงเคที บ๊อบวิ่งผ่านให้ได้เอาบ๊อบบี้นายนำฉันเอาวายวิ่งจะมา เออเดี๋ยวเออบอก
หนูจะไปก่อนครับ
โอเคเดี๋ยวพี่กับไข่ต้มไปตามเคไหม
คิดว่า
เฮ้ยไข่ต้มไปเลย ไป ไปตามบอมบี้ ไปตามบอมบี้ มันไปด่านอื่นหรือเนี่ย
อีฐานนี้แหละ
อุ้ยเคที เคทีข้าชอบ
นัด โหนัดต้องต่าง
เออน่ะน่ะนายวิ่งไปเลย
ฉันรอ
ฉันกำลังฉันกำลังสู้รบเพื่อเคที เฮ้ยเคทีมันวิ่งไปแล้ว
ฉันเขาแต่งตัวรอนะ
โอเค เอาเซเวดีวีดีเดซอดีโดดีอันนี้นั่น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 นี่ จูบครับโจจากชินใจเซ โตชินเด ไปเร็วโอ้ย โดนลงมาเลยเคที
ฉันว่าฉันจะใส่เสื้อกันหนาวหน่อย
เดี๋ยวรีบๆใส่เถอะอุ้ย เฮ้ยเคที เฮ้ยไข่ต้ม เฮ้ยเบคอนมา เบคอนที่ไหนก็ไม่รู้เร็ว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 ว้าย ปาดตัว
ฉันเจอทริกอทริกด้วย
ก็เอาสิ แต่ฉันโชว์โหดแล้วฉันฉันเล่นมานานนะเป็นปีอะ
ฉันไม่เอา
โอ้ยไม่มีใครสู้ฉันได้ฉันโหดที่สุดแล้ว เฮ้ยเบคอนที่ไหนตามมาก็ไม่รู้เฮ้ย มีเบคอนตามมาติดๆเลย เพราะนายอยู่กับไข่ต้มหรือเปล่าโอ้ตายเองแล้ว
ฉันอยู่คนเดียว
แล้วพวกเราต้องตามไข่ต้มและบอมบี้นะครับ
ฉันเจอหน้า
ไป ติ๊กติ๊กติ๊กดึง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 
น้องทำไมฉันต้องมีหน้านี้มาด้วยเนี่ย เนี่ยคิ้วอะไรก็ไม่รู้
มาเอาออกได้นะบ๊อบ
ไหน
นั่นก็เอาออกสิกดเอาออกกดหน้ามันคืนอะ กดหน้าที่นายมี
หน้านี้
มาแล้วเจอไข่ต้มแล้วเย้ <laughs> ตามมาเด้อตามมาตามมา
อ๋อ
จักจะไปเดเดจักจะไปเดเดโอ้ย เฮ้ยรอด้วยไข่ต้มฉันแหลก
เอาไม่ได้
ฉันแหลก แหลก
เนี่ย
โอเค
มันไม่ได้
เออไม่เป็นไรหรอกฉันกับไข่ต้มเนี่ยไข่ต้มมันแต่งเป็นชุดเมดน่ะ <laughs> ไข่ต้มเป็นตุ๊สมาเด้ เอ้ย เอาไข่ต้ม ไปว่าฉันมาหานายแล้ว
ฉันจะเปลี่ยนหน้าตาฉันจะใส่แว่น
วู้ฮู้ ไข่ต้ม มันตาย เฮ้ยบอสไปยัง ดึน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 ไปยัง ดึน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 
ฉันต้องแต่งตัวใหม่อีก
เพื่อเราจะเข้าไปแมปต่อไปเด็ด
ที่ไหน
ตอนนี้นะพอเราได้มาอยู่ในด่านบอส บอสน่ะเป็นหนูอีกแล้วเหรอเออเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเป็น
เป็นไก่กับพี่ไข่ต้มดีกว่า
เออถ้าเป็นด้วยนะ ถ้าเป็นไก่ตัวนี้แล้วกันกระต๊อก นายลงไปแล้วเหรอ สมรภูมิโลกของปันผล
เอาพี่ไข่ต้มขึ้นไปอ่ะ
ยิงมัน ปิ้ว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 
มันล้มอ่ะ ล้มไปเลย
ไอ้ มาแล้วเร็วฉันฉันอยู่กับไข่ต้ม ว้าย ตายช่วยด้วย
ตายแล้ว
แต่ฉันไม่เป็นไก่ดีกว่านะฉันว่าฉันเป็นอย่างอื่น
ฉันก็เหมือนกัน
ได้เป็นแพนกวิน
ฉันเป็นการซื้อกัน ฉันเป็น อืม ฉันเจอตัวที่มันน่ารัก
แพนกวินแต่ฉันเอาไปแล้ว แล้วไข่มันอยู่ไหนเนี่ย นะคาปี้คาปี้ <laughs> อ๋อฉันลงสมรภูมิรบไปหาไข่ว้าย เอาอันทับฉันตาย เดี๋ยวฉันลงไปหาไข่ต้ม ฉันเป็นแพนกวินนะไข่ต้ม ไข่ต้มเพราะไข่ต้มตายแล้วเหรอ
โอ้พระเจ้าโม น้ำ
มาแล้วพวกเราได้อยู่กับไข่ต้มแล้วนะครับอุ้ย
อ๋อ
มาดีตูม บอบเนี่ยไอไก่นะไข่ต้มโอเคไหม
เออ
น้องไก่ น่ารักเกินไข่ <laughs> อุ้ย อู้ไข่ไข่ต้มระเบิดเลย การพวกเราไม่ต้องการเป็นแพนกวินย่างนะปิ้วปิ้วปิ้วเพราะฉันจะยิงใส่ลูกตามันแบบจุดอ่อน มันกระโดด เดี๋ยวโชว์หัวของวิชาน้องไก่แล้วนี่ไข่ต้มตาย
อะไร
มันไข่ต้มตายเลยอ่ะ โอ้รอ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 โอ้รอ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  คือไข่ไข่ต้มยังไม่ตายอ่ะโอ้รอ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 ปิ้วฉันกำลังขี้ใส่เขาเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ฉี่นะเนี่ยเรากำลัง อึใส่เขา
ฉันดูกัน
อู้ ไข่ต้มหายไปไหน แล้วนายอยู่กับไข่ต้มหรือเปล่า มาแล้ว แล้วไข่ต้ม เฮ้ยวาย
เออ
อ้า ทำไมฉันเหลือแต่หัวเนี่ย ย่า นี่เร็วเคทีอา ปิ้วปิ้วปิ้ว นี่เร็วเคที เอาเคที อีปู ยิงเข้าเป้า นี่นะ
น้องฉันคือ
เออนาหนีมาช่วยพวกเราคนไข่ต้มกับฉันกำลังอยู่ในอันตรายนะ เพราะนายเห็นไข่ต้มแล้วป่ะ ช่วยด้วยเป็ด หนีแล้วเป็ดฉันกำลังยิงเป็ดอ้วก
ได้เป็ดด้วย
ไอ้กำลังเป็ดย่าง จังปะเหรอเหรอเหรอ
ฉันกลายเป็นเป็ดย่าง
เพนกวินไข่ ไปหาเคทีก่อน ฉันไม่ฉันไม่ได้ชื่อเพนกวินฉันชื่อเพชร เอ้าฉันเห็นไข่ต้มตายอ่ะใช่ไหม น้องน้องเป็ดหนีแล้วน้องเป็ด ตู้
<laughs>
เป็ดและเพนกวินและไก่น้อยได้วิ่งหนีสุดชีวิต
วิ่งหนีสุดชีวิตเลย
เร็ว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  เพราะฉันกำลังยิงมันเนี่ย เร็ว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 ว้ายว่ามันมันเหยียบนายแล้วว้ายมันเหยียบฉันเร็ว ว้าวว่าฉันกับไข่ต้มบินแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ยฉันกับไข่ต้มบินไปบินมาเนี่ย ไปพวกเราไปช่วยไข่ต้มป่ะ วอบนายตายหรือยังเฮ้ยฉันได้แต้ม เดี๋ยวฉันเปลี่ยนท่าวิ่งดีกว่าฉันจะได้วิ่งเร็วขึ้นนะ ดองในดองในดองในเฮ้ยซิกมา วัน วันมาทูมาที่มาโฟมาไปมาซิกมา นี่เร็วไข่ต้มน้องไก่ไข่ต้ม นี่เร็วแพนกินเพชรหายพี่แพนกินเพชรก็ได้วิ่งว้าว บอมันวิ่งเหยียบฉันน่ะ ว้าในประเทศ เมียวเมียวด้านหลังก็คือ พวกเราต้องจัดการวัวตูด เพราะมันเอาตูดมาทับหน้าฉันด้วย เอ้ย ไม่มีใครพิมพ์อะไรอยู่ด้วย ปิ้ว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 ดองในดองในนานีดานี
โอ้ไข่ต้ม
แล้วฉันกำลังวิ่งหนีอยู่นะ เร็ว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 วับ ฉันวับหนีมา วับมาอยู่กับไข่ต้มอ่ะเดี๋ยวฉันยิงไปหาไข่ต้มปิ้วเนี่ยฉันยิงไปใช่ไหมเมื่อกี้ ฉันยิงไปหามันอ่ะเฮ้ยฉันมาช่วยแล้ววับมาแล้วย่าเอาไข่ต้ม ฉันจะแก้แค้นอ่ะ สงสารฉันแค้นนะ บ๊อบมันมาลี เออไอ้ชิคมา ไอ้ลิงก้นใหญ่บ๊อบนายหนีมากับฉันเหรอ
โอ้
ฮึ ย
สารฉันบ้าง
บ๊อบนายสงสารฉันด้วยดิบ๊อบนายตายเหรอเมื่อกี้ฉันไม่ได้มองฉันฉันดูมุมเดียว ตูมเฮ้ยบ๊อบอะไรมันบินเฮ้ยบ๊อบนายดูไข่ของมันดิ เอ้ย